นี่นะครับ พาพี่แบงค์มาเที่ยว หินสามวาฬ มาแล้วทั้งทีนะครับ ไม่ได้มีโอกาสจะมาได้บ่อยๆนะหินสามเนี่ย
ที่นี่บึงกาฬ
ถึงที่จอดรถละ
อ๋อเหรอ
อืม
แค่ตรงนี้เหรอ
หลังจากจอดรถแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เราเอารถขึ้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ เฮ้ ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราซื้อบัตรนะครับ แล้วก็เหมารถขึ้นไป
ห้ากิโลเลยนะ ไป
ห้ากิโลในระยะเดินเท้า ไหนตอนนี้อยู่ตรงไหน ตอนนี้อยู่ล่างสุดล่างสุดนั่นเลย จุดลงทะเบียน
เนี่ยจุดลง
อืม ไป
แล้วที่ไหนดี
เนี่ยต้องลงทะเบียนก่อน ขวาหรือซ้ายวะจำไม่ได้ ขวาไปซื้อตั๋วรถ ซ้ายลงทะเบียนครับ อันนี้ไกด์ของเรานะครับ
ไก่ มาจากที่ไหนกันคะ
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพเนาะเดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายไปก่อนกิโลนึงเพื่อที่จะไหว้พระไหว้พระเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปอีกสี่กิโลก็เป็นห้ากิโล
อ๋อ
ใช่ จะไปตามจุดเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็คือห้ากิโลนี่คือสุดท้าย
มีหกจุด
ถึงถึงยอด
อ่า เขาจะมีหกจุด
อ๋อ ทางก็จะเป็นแบบนี้ตลอด
ใช่เป็นคอนกรีตหมดแล้วค่ะ
อ๋อเขาทำเป็นคอนกรีตหมดแล้ว
เราทำถนนใหม่เสร็จปีที่แล้วนี่ค่ะก่อนปีใหม่แป๊บเดียวเอง
อ๋อ
แล้วก็เส้นทางก็จะสะดวกสบายแล้วค่ะ
ขึ้นดูทางขึ้น
นี่ Freelander
จริงขับสองก็ขึ้นได้นะ แต่ว่า
ได้
ถ้าเกิดรถชาวบ้านแบบทุกคนเอานะรถขึ้นเองหมดอ่ะ
ชนกัน
มันก็จะจัดการยาก
มันจะ มันจะหลบยาก
ใช่
อืม มันจะจัดการยากอันตราย
หลบยาก ที่นี่เขามีช่วงที่เขาปิดไหมครับ
ที่นี่ไม่มีค่ะ
อ๋อเปิดตลอดทั้งปี
นอกจากว่าจะมีฉุกเฉินไฟป่า อันนี้ไม่มีฝนตกแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อฝนตกแล้ว
หน้าฝนก็มาได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ชุดกันฝนเรียงกันถ่ายรูปก็จะสวย
ใส่ชุดกันฝน
เราจะไปฝนต้นหนาวเราจะมีผลพลอยได้ก็คือเที่ยวจากนี้เสร็จเราจะได้ไปน้ำตกค่ะ
อ๋อ
ใช่จะมีน้ำตกเจ็ดสีน้ำตกถ้ำพระ
คือ คือน้ำตกมันมีน้ำตลอด
ไม่มีค่ะ ช่วงนี้ไม่มีจะจะต้องไปฝนต้นหนาว
ช่วงนี้ไม่มี อ๋อช่วงแปลว่าช่วงที่น่าเที่ยวที่สุดก็จะเป็นช่วงหน้าฝน
หน้าฝน ใช่ อาจจะเปียกนิดนึงก็แต่ก็สวยค่ะ
อ๋อคือคือป่ามันจะเขียว
ใช่ แล้วก็จะถ้ามาเช้าเช้าถ้าสมมติว่าฝนมันหยุดตกอ่ะ มันก็จะมีหมอกทะเลหมอกสวย
อ่ะ อ๋อมันก็มันมีทะเลหมอกอย่างนี้ด้วยเหรอ
แต่มันแต่มันไม่เห็นปลาวาฬนะดี ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วเจอทะเลหมอกอ่ะ ท่วมอยู่เงี้ย ไม่เห็นปลาวาฬนะเว้ย
บางคนก็ชอบหมอก
ต้องแลก ต้องแลกกันนะ
ไม่แต่อากาศมันจะเย็นไง
เออ ถ้าอากาศเปิดเปิด
อ่าหนาวดี
เฮ้ยนกอะไรอ่ะ
ไก่บินไก่
นั่นอันนั้นไกด์อันนั้นไกด์
ไก่ ไก่ป่า
ไกด์ไก่ไกด์ไก่ ที่นี่เรามีสัตว์ป่าเลยป่ะ
มีแค่ลิงกับปลาจิ้งจอกแล้วก็ไก่ป่าจะเป็นสัตว์เล็กค่ะที่นี่เพราะว่า อ่ามันเป็นเขาที่แบบมันไม่ได้สูงชันไม่ได้กว้างค่ะ เป็นเขาราบ
แปลว่าขึ้นไปมีลม
พื้นที่หนึ่งหมื่นสองพันร้อยไร่เอง
อ๋อ
เป็นเป็นขึ้นของกรมป่าไม้ไม่ใช่อุทยาน
อ๋อยังไม่ไม่ได้เป็นอุทยาน
ใช่ อุทยานก็จะเป็นภูลังกา นาคีนาคา
อ่า
ส่วนภูทอกจะเป็นของวัด
ที่เราไปนา
เขาปิดหมดเลย
นาคีนะ
ไม่แต่ภูทอกเปิด
เขาปิดเดือนเดียวค่ะฟื้นฟูทุกปีก็เดือนนี้แหละพฤษภาเราก็จำไว้
ก็คือจะปิดพฤษภา
ได้ทุกปี
ของทุกปี
เราดันมา
แต่เรามาพฤษภา
สบาย
เรามาเที่ยวที่อื่นเอา นี่ค่ะลานธรรมหลวงพ่อพระสิงห์ เราจะเห็นสิงโตอยู่สองตัวตัวหนึ่งหันหัวไปทางด้านทิศตะวันออกตัวหนึ่งอ้าปากอยู่หลังพระนะคะ สิงโต พระหินนะ เราจะทำท่านี้
อันนี้เป็นจุดชมวิวขี่ไม้กวาด
ตัวหนูนะ ตั้มให้งอขา
ไม่นอน
งอไม่งอ
นี่